สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้หนุ่ม ยากุซ่า หรือไอ้หนุ่มซูโม่ SUMITOMO SH 130-6หรือว่ารุ่น 6 ทีมงานดวงสมพงษ์ครับ จัดให้พี่น้องได้ดู แม่ เร็วแรงประหยัด คนขับบอกว่างั้นครับ <laughs> ที่ลอกนาครับลอกนาดินดำ นะครับทำไมถึงลอกนานามันสูงพี่น้อง มันทำนาไม่ได้มันได้แต่หญ้า เลยต้องลอกกันหน่อยโอ้ดินแถวนี้นี่ ดินดำครับ เหมาะแก่การปลูกแตงโมมากเลย นะอยู่ติดคลองครับน้ำเยอะ รถขุดขนาด13 ตัน ชั่วโมงบินประมาณ900 ชั่วโมงครับ <laughs> เรียบร้อย นั่นก็เป็นรถดำเก่านอก ซีรีส์500ครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตร บักเก็ตหรือว่าปุงกี รายได้จากรถขุดคันนี้ก็ เมื่อวานก็100 กว่าเที่ยวพี่น้อง เฉลี่ยก็ วันละ 5,000 ถึงหมื่นนะครับแล้วแต่ ระยะการวิ่ง วิ่งไกลวิ่งใกล้ ได้หมดครับ เครื่องยนต์นั้นจับเอา4สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำอิซูซุนะครับ CJJ 1X Made in Japan นะครับ ก็เป็นเครื่อง4สูบ มีความประหยัดแล้วก็ รีดม้าได้เยอะเหมือนกันนะครับ CJJ ก็ 95 ตัวครับสำหรับม้าอยู่ใน 130 วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที จับเอาปั๊มคาวาซากิ K7V มาใส่ก็ โอ้เข้าทางเลยพี่น้อง ช่วงล่างก็รองรับการกระดกด้วยโซ่ครับ เรือแท็ก 80 เซนแล้วก็โรลเลอร์อีก 7 ตัวรองรับการกระดก ข้างบนใช้ carrier ครับนะ ตัวเดินก็คายาบ้า นะ Japan มีความเร็วสูงครับ <laughs> บูมอาร์มนี่ยาว ประกอบอินโดนีเซียครับ ดูแลโดยลีดเวย์ หรือมาแคนนะครับ สรุปแล้วมาแคนนี่เป็นภาษาอินโดนะ แปลว่าเสือบ่ มาแคน เสือมีความแข็งแกร่ง <laughs> ดุดัน โอ้ มีสายเข้าพี่น้อง อ่ะ จัดจ้านในย่านนี้ครับ ขอขอบคุณดวงสมพงษ์ หรือว่าเสี่ยแพรครับนะ จัดให้ แต่ก่อนแกใช้รถเก่าครับนะ รถขุดเก่าก็ อาจจะใช้ไปซ่อมไป ตัดสินใจเอาใหม่ก็จบข่าวครับนะ <laughs> ดูแลหลังการขาย 7,000 ชั่วโมง หรือว่า PM เปลี่ยนถ่ายของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันตัวเดิน น้ำมันโป๊ะสวิง แล้วก็กรองอากาศ กรองน้ำมันเครื่อง กรองดีเซลครับนะ ดูแลให้หมด ถ้ารถมีปัญหานะครับ แล้วก็ประกันชิ้นส่วนถึง 7 อย่างด้วยกัน กรณีเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับนะ ว่าจะเครื่องน็อก เครื่องพัง ปั๊มพัง เอวหลวม <laughs> มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับนะ เอวนี่ใช้กันเป็น 10 ปีนะครับ แล้วก็โป๊ะสวิง แพ control valve boom arm หักนี่เปลี่ยนให้ฟรีครับนะ นี่ก็ถือว่าโอเค ตัวเดินพังเปลี่ยน แต่ไม่ได้พังง่ายๆพี่น้องนะครับ รถใหม่ๆนี่ใช้ไปเถอะ 10 ปี อย่างมากก็เปลี่ยนโซ่หรือว่าช่วงล่างนะครับ SUMITOMO ก็จัดจำหน่ายโดยลีดเวย์ครับนะ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย SH 130-6 หรือว่า SH 80 ก็มีครับนะ แล้วก็ 210 F6 นะครับ ตัวเต็งก็มี หรือว่าจะเป็น 500 หรือว่า 490 ใหญ่ๆ มีเหมือนกันครับ งานเหมือง งานโม่ โรงโม่มีหมด หรือว่าจะเป็นรถ ปัจจุบันลีดเวย์ก็นำเครื่องจักรหรือว่าจัดจำหน่ายถึงห้าชนิดด้วยกัน หรือว่าห้าแคปชั่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถขุดนะครับ รถขุด SUMITOMO แล้วรถปูยาง SUMITOMO ครับนะ แล้วก็บ๊อบแคทนะครับ บ๊อบแคทซานี่ บ๊อบแคทก็เป็นรถขุดขนาดเล็กนะครับ ขนาด 35 ขนาด 25 ขนาด 55 ประมาณนี้ครับนะ ซานี่ก็เป็นรถ 10 ล้อ รถโม่ปูนนะครับเอาไปใช้ใครที่มี ผสมปูนนะครับ ก็ใช้ได้ แล้วก็ โบแม็กนะครับโบแม็กก็เป็นรถบด นะครับรถบด ล้อเหล็กประมาณนี้ครับนะ ก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกัน แล้วก็มีรถตักหน้านะแล้วก็รถคีบพี่น้องรถคีบล้อยางเป็นรถขุดนะครับJGM <laughs> เข้าไปดูได้หรือว่าสอบถามได้ครับ ชมกันต่อพี่น้องรถขุดขนาด13 ตันมีความคล่องตัวสูงขึ้น10 ล้อได้เทรลเลอร์10 ล้อสบายมาก นะครับ เครื่องยนต์ CJJ ก็ใช้กันหลายค่ายเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น โกเบโก้104หรือซิตโม103หรือเป็นซานี่135ก็ใช้ เครื่องเหมือนกันนะครับ ก็เล่าสู่กันฟัง ส่วนศูนย์นะครับศูนย์บริการ มีถึง14 สาขาสำหรับลีดเวย์มาแคน 14 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำปางนครสวรรค์ขอนแก่นอุบลโคราชจันทบุรี สระบุรีประจวบนะครับ ชุมพรสุราษฎร์ธานีภูเก็ตนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็สำนักงานใหญ่ก็ บางนาตราดกิโลเมตรที่41นะครับ ใช้เงินดาวน์ในประมาณ 10-15% นะครับปัจจุบันถ้าเงินสดเนี่ยลดไปเลย 2.9 ล้านนะครับพิเศษ ถือว่าโปรมาแรงเหมือนกัน ความกดนะครับลืมบอกไปว่ากดแข็งนะครับ บูกีหรือว่ากดแข็งได้ถึง K7B ตัวนี้ได้ถึง95กิโลนิวตันนะครับ ธุรกิจดินนะครับ หมายถึงว่าขุดดินขาย หรือว่าถมที่นะครับส่วนใหญ่จะถมที่ถมทำไม ไม่ให้น้ำท่วมนะครับเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป แล้วก็ปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนตึกราบ้านช่องนะครับ รีสอร์ท เพื่อไม่ให้น้ำท่วมหน้าฝนก็เลยต้องถมที่ ก็เลยต้องมีรถขุดนะครับรถขุดรถดำ ปัจจัยหลักมีรถขุด รถดำแล้วก็รถไถนะครับแทรกเตอร์ก็ใช้ได้การลงทุนก็ค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับ ธุรกิจดินอย่างคันนี้นี่ เบ็ดเสร็จผ่อนเสร็จก็น่าจะอยู่3 ล้านกว่านะครับพี่น้องงั้น ไม่ใช่เรื่องเล่นนะที่ใครจะทำได้ง่ายๆ ต้องศึกษาดีๆครับศึกษาดีๆว่าเราชอบไหมนะครับ ถ้าชอบก็จัดไป ถ้าใจไม่รักก็ไม่ต้องทำก็ได้พี่น้องไปทำอย่างอื่น ถนัดด้านไหนก็จัดไปนะครับ เพราะว่าทุกอาชีพ มีความเสี่ยงต้องศึกษาดีๆ ถ้าท่านถนัดก็จัดไปนะครับลองศึกษาและเจาะเข้าว่าตัวเองนี่ถนัดด้านไหนนะครับถนัดด้านไหนก็ ถนัดชอบถ้าชอบรถขุดก็จัดไปนะ ถ้าชอบขายก๋วยเตี๋ยวก็ว่ากันไป ถ้าชอบ <laughs> YouTube ก็ทำไปยูทูบเบอร์ก็ทำไปนะครับแล้วแต่ อาชีพนั้นมีเป็นร้อยเป็นพันให้ท่านเลือก ศึกษาดูดีๆครับนะ บางอาชีพลงทุนหลักพันหลักหมื่น หลักแสนหลักล้านนะครับ หลัก10 ล้านก็มีหลักร้อยล้านก็มีอันต้องศึกษาดีๆ อาชีพลงหลักพันก็รวยได้พี่น้องนะ รวยได้หลักหมื่นก็รวยได้นะพี่น้องนะ ลองไปศึกษาดูดีๆถ้าท่านถนัด สนใจสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับได้นะครับ 0982723752 หรือว่า Leadway นะครับ นี่ call center นี่ไม่เป็นไร search เข้าไปหาได้นะครับลืมเบอร์ call center หรือจะสอบถามเซลล์นะครับ เซลล์ แถวภาคอีสานสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช มหาสารคามชัยชุมพลครับ089 079 3866หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ อ่ะอุ้มให้ดูพี่น้อง อุ้มให้ดู ตอนแรกจบแล้วครับนะ เอาอีกนิด ดูความสะใจของเขาครับ เร็วได้ใจจริงครับ สุดจัดครับดวงสมพงษ์จัดให้ ประกอบอินโดนีเซียนะครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ